สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ เจ็ด เดือน หก นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันสำหรับในงวดที่ผ่านมานะคะ น้องแอดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ หลุดนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยววันนี้มารับชมกันต่อนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ วันนี้นะคะน้องแอดให้เด่นที่ห้ากับสอง สำหรับตัวที่จะวิ่งนะคะ จะรูดในวันนี้นะคะ น้องแอดให้วิ่งรูดที่ห้านะคะ พี่ๆเนาะ ท่านใดชื่นชอบก็ตามได้นะคะ วันนี้น้องแอดชอบห้านะคะ คำนวณออกมายังได้ตัวเดิมนะคะ วันนี้นะคะอีกสูตรหนึ่งนะคะ น้องแอดมีสองสูตรนะคะ อีกสูตรหนึ่งจะได้หกนะคะ หกกับสามนะคะ พี่ๆเนาะ ถ้าท่านใดไม่ชอบสูตรนี้ก็เอาหกกับสามนะคะ ไปวิ่งไปรูดได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะ โชคดีนะคะสำหรับ หวยลาวพัฒนานะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ห้านะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบห้าเอาสองนะคะ พี่ๆเนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ สำหรับตารางนะคะ ตารางวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตารางนะคะ ตารางน้องแอดมีตัวไหนบ้าง มีห้านะคะ มีสอง แล้วก็มีหก มีสามนะคะ พี่ๆ แล้วก็อีกสองตัวก็จะมีหนึ่ง แล้วก็ แปดนะคะ พี่ๆ สำหรับแนวทางวันนี้ ตัวเด่นในตารางก็เด่นที่ห้ากับสองนะคะ พี่ๆ ท่านใดชอบก็สามารถตามได้นะคะ จับคู่จับวินกันได้นะคะ พี่ๆ เนาะ ในตารางนะคะ ไม่ชอบวิ่งรูดเอาตารางไปเป็นแนวทางนะคะ วันนี้นะคะ ตัวเน้นห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหก แล้วก็ ห้าศูนย์นะคะพี่ๆเนาะ ห้าสามนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะโชคดีเฮงๆปังๆนะคะอย่าลืมนะคะจดไว้แคปไว้นะคะถ้าชื่นชอบสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะท่านใดสนใจนะคะเข้ากลุ่มแนวทาง แอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ สำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะ